อ๋อ
ต้นอะไรนะต้นเขาเรียกว่าอะไรวะ ปาล์ม
อ๋อ
โอ้ฟาร์มน้ำไหลนะครับ ที่ฟาร์มหมู เนื่องจากน้ำเสียของฟาร์มหมูไหลลงมาครับ
เข้าที่ดิน
ต้นปาล์มของพี่แกเละ ที่นาก็เละครับ วอนนะครับวอนนะครับวอนให้เจ้าของกิจการช่วยมาดูแลเยียวยารักษาแกหน่อยครับ
น้ำขี้วัวมันไหล
น้ำเสียทำนาไม่ได้เลย เรียนหมู่ที่เท่าไหร่อะพี่ หมู่ บ้านเราอยู่หมู่ไหนพี่
หมู่7
หมู่7บ้านหนองยาไซใช่ไหมครับ
หมู่ยาไซ
ผู้ได้รับความเดือดร้อนนะครับทำนากี่ไร่อะพี่
โอ้ยนะ
บริเวณนี้ที่รับ
นามีอยู่2 ไร่หนึ่งนี่อยู่นี่
ครับไอ้ที่เราเดือดร้อนเนี่ยนี่ที่ทำนาไม่ได้เนี่ย
ก็ทางใต้คุณน้ำพวกนาอัน้
โอ
นาสาว นาน้องสาว มันไหลลงไปวัดกับพวกท้องพวก้
โอ ครับครับ วอน <laughs> เจ้าของหมูนะครับ
เดือดร้อน
ดูแลหน่อยนะครับ ดูแลพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อน จากการปล่อยน้ำเสีย ล้นออกมาสู่ไร่นาของพี่น้องประชาชน ชาวเกษตรกรครับ
กล้าที่ปลูกไว้ก็เสียหาย บอกว่า บอกว่าไปถ่ายตรงกล้าให้หน่อยเดี๋ยวจะไปลง
หน่อยนะครับ ดูน้ำที่จากฟาร์มหมูปล่อยออกมา เป็นฟองเป็นน้ำเสียครับ
เฮ็ดนาบ่ได้
คู่ปีหั่นน่ะ ตั้งแต่เฒ่าแก่เก่าเพิ่นอยู่นี่เนาะ บอกเลย เออ เขาปิดให้ เออ โอเคอยู่ เขาว่า โอ้ น้ำไหลลงมาเด้อ เขาเลยมาปิดให้ มันก็ได้เฮ็ดนานี่นะ
ครับ แต่พอช่วงนี้เป็นไง
ช่วงนี้เราดู โอ้ย เจ้านี่มาดู ปิดให้เด้อ น้ำขี้หมูปิดให้เด้อ ปล่อยแม่มันไหลลงมาอยู่เลย ยอม